ยายอยู่ตรงไหนยายเห็นตรงไหนเนาะ
ยายเห็นตรงนี้
ไหนยาย
ตรงนี้แหละ
ที่เรียกว่าเขาเรียกอะไรยายที่เขาเห็นน่ะ
เขาเรียกว่าอะไรวะเนาะกุมารเนี่ยอู้สวยจน
กุมาร กุมาร
ยายเห็นจ้า
ครับเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะไปถามชาวบ้านนะครับว่าเขา คุยเรื่องอะไรกัน
ไม่ไม่รู้เราก็มันก็จะ
นะครับ
ด้วย
คือจะแจ้ง
เป็นไงครับ ยาย
อยู่ใน
ดู
ใต้ปราสาทน่ะเห็นไหมรูเล็กๆนั่นน่ะ
ป้า
ใต้อันไหนครับ
อ๋อเห็นใต้ปราสาท
ใต้ปราสาท
ใต้ปราสาท
ใต้ปราสาทไอ้
ศาสตร์น่ะรูเล็กๆที่ใต้ปราสาทนั่นน่ะ
อืม
นี่ตอนตอน เมื่อวานตอนบ่าย
เพิ่งโผล่มาเพิ่ง
จ้า
ใต้ปราสาทตรงไหนนะ
ได้ไปดูไหมเนี่ยอยู่
ที่
เดี๋ยวป้าพาผมไปดูหน่อยได้ไหม
ตรงเนี้ย
ฮะ
ข้างหลังเก้าอี้ข้างหลัง
จ้ะ
ป้าพาผมไปดูหน่อยได้ไหม
โต๊ะที่เราใส่บาตรอ่ะ
ไปดูที่ไหนเดินเดินไปก็มี
โอ้
จะมีเป็นทางขด
ทางขวดขวดอ่ะ
มันตรงไหนผมผมยังไม่เจอ
ขวดเดินไปน่ะ
พาพาผมไปดูหน่อย
เราเสะเสะตรงนั้นเนี่ยอ่ะจำ
มันเสอะ
โต๊ะเคยเดินแกแต่เดินโต๊ะเคย
ฮะ
ไปก็เห็น
ไม่เห็น
พาพาไป
ทูบเทียนน้ำแดงนั่น
ไม่เห็นครับ
นั่นแหละพาไปดูหน่อยสิ
เดิน
ไหนเป็นยังไง
อยากคุณยายคุณยายตรงนี้ก็ได้
อ๋อนี่บ่
ใครคิดว่าตัวเองแข็งแรง
เมียผู้ใหญ่ก็ได้เมียผู้ใหญ่ก็ได้ไปไป
อืม
ให้เมียผู้ใหญ่นั่นแหละ
ไหน
โอ้พาผมไปดูหน่อยผมอยากดู
เอ๊ะ
โอ้มันมันไม่มันไม่เหมือนของจริง
ขึ้นมานี่เขาว่าจะขึ้นมาอีกสอง
ตอนยำยำ
อ๋อ
พระเขาว่า
จะขึ้นมาอีกสอง
นี่มันขึ้นได้ห้าแล้ว
ตอนนี้ขึ้น
ขึ้นห้า
ขึ้นเอาเอาไปห้าแล้ว
จ้ะ เอามาห้าแล้วเหลืออีกสอง
โอ้ ห้าห้าอยู่ไหนตอนนี้
ฮะ
อยู่ไหนไว้วัดบ่หรืออยู่ไหนที่ว่าขึ้นมา
เขา เอาไปไว้ที่วัด
เอาไปที่วัด
เดี๋ยววันที่ประมาณวันที่สิบสิบเอ็ดนี่แหละเขาจะเอามาไว้นี่เขากลัวหายไง
อ๋อ
มีคนแกะเอาไปกับคนแกะใกล้จะตายนะ
บ่
เกือบตายนะ
อืม
นี่จะไม่กลัวหายอีกเหรอคะ
โอ้มีอันนี้นะนี่
ไปเราตามยายไปเลยอะอะไรนี่ของใครเนี่ย อ่ะครับขอบคุณหลายๆเดี๋ยวตามยายไปก่อน ตามยายไปดูก่อน ดูที่ว่าอ่าที่ กุมารพระกุมารขึ้นใช่ไหมยาย
จ้า
อ๋ออยู่กลางป่าเลยที่ยาย
จ้า
ตรง ใกล้ๆนี่เอง
จ้า
ว่าอืม
ทางเขาเดินไปจน
ว่าเดี๋ยวผมไปกับคุณยายนะครับ คุณยายซื้ออีหยังก่อยาย ฮะ ยายเพย
ยายเพย
จ้า
อ๋อเราตามคุณยายเพยนี่แหละไป
อันนี้คือหัวคณาแกแหละ
โอ้คณายาย เออ บ่ มีที่นาตรงนี้ด้วย อ๋อยายนี่นาเยอะด้วยเนี่ย
จะเดาแล้ว
<laughs> เออ ยายพามุดป่าแล้ว
เดี๋ยวจะตรายเดินตามเจ้าให้เนาะ มาทุกวันเลย
จ้า
ยายมาเฝ้าวะยายหรือมาทำอะไร
มา ดูจ้ะนะ
มาดูเขาเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เห็นคนคลึกครื้นเราก็ดีใจเนาะ
บางทีก็คนเขาถูกก็เขามาบน
เขาถูกมาบนยายถูกด้วยไหม
จ้า ไม่
ทำไมยายไม่ถูกกับเขาอ่ะ
ซื้อ
ยายไม่มีวาสนาเลย
อ๋อแล้วคนที่อยู่นี่มีใคร
อ๋อ ตามยายไปเขาป่าแล้วใช่ไหม
เขาป่า
ครับ อ๋ออยู่ตรงโน้นบ่ยาย
จ้า
ก็ไม่ห่างกันเนาะ
ไม่ห่างกันเลย
ก็ประมาณห้าสิบเมตรได้ตัวยาย
จ้าอืม
อ๋อตรงนี้เลย
จ้า
ชาวบ้านเป็นคนทำบายสีเหรอยาย ไม่คนทำมาแก้บน
จ้าบ้านเขาถูกนะ
อ๋อที่เขามาแก้บน
จ้าเขามาแก้บนนะ
เอาเขาถูกเขาถูกกันตรงนี้บ่
เขาถูก เขาถูก
จ้าเขาจะถูกตรงนี้เขาจะถูกทางโน้น
บอกเขาถูกกันเยอะไหมยาย
จ้าเยอะ
ว่า
เขาถูกกันที่นี่ตรงนี้
ยายไปไหนน่ะ
ตรงนี้หาเจอเจอนานเจอเมื่อ
อืม
ไหนไป
วาน
ไม่ไม่กุมารทองเจอเมื่อวานกุมารทอง
พาไปดูหน่อยสิ
กุมารทองเจอเมื่อวาน
เพิ่งเจอเมื่อ
ไอ้จอมปลวกนี่มีนานแล้วเนาะ
จ้า
เพิ่งเพิ่งเข้ามาเราตรงจุดเนี้ย
เจอตรงไหนคะจุดที่เจอ
ได้กี่โมงอยู่หลังเลย
กุมารทองคือตรงไหน
ไหน
นายที่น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 ี่
ชี้ให้ดูหน่อย
โอ้รูนี่
รู้จ้า
จ้านี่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 เขาไป
อ๋อ
อ๋อ
ในรูนี่บ่ยาย
จ้า
รู้จังว่า
ฮะ
อ๋อเขาเขาเยตรงไหนยายรูไหนรูไหนยาย
รูไหนยายชี้ดูหน่อย
นี่นี่นี่แต่ก่อนขึ้นตรงนี้
อ๋อ
ใครมองเห็นก็เห็นไม่เห็นก็คือไม่เห็นเลย
ไหน อ๋ออยู่ในรูนั่นเลย
จ้า จ้าอยู่ในรูตรงนี้เหมือนกับปากเข้าเนาะ
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ย
อืม
กุมารนะ
แล้วเป็นยังไงเรื่องราวของกุมาร
ครับ
เอา
เราให้ฟังหน่อย
ไม่ก็เห็นก็เพราะว่า
เห็นบอกว่าใครเอาไปอะไรยังไง
เขาว่ามาขโมยขโมยเมื่อตอนกลางวันนี่แหละ
เขา อ๋อ
อ๋อมาขโมย
จ้ะเขามาแกะเอาไปอ่ะ
แกเอาไปแล้วเป็นยังไงอ่ะ
จ้ะ ไม่
เตกี่ซี่จัดเวียเจนะเวียเมียราเวียเมียนเวียมวยเจ
ก็
คนที่แกะไปเขาเป็นยังไงยาย
เขาก็เข้าออกแหละนี่เขาอยู่ตรงนี้เอง
อืม
เข้าออกนั่นแหละ
อ๋อ
คนที่ไหนยายคนที่ไหนมาแกะ
ก็ไม่ค่อยเต็มหรอก คนที่บ้านลำดวนนี่แหละ
อ๋อคนที่ในหมู่บ้าน
อืมไม่เพราะคล่องเหรอ
ไม่ อยู่อยู่บ้านขยงคนนั้นนะ
เออ อืมก็ตัวเขาทอมเขาอยู่ตรงนา
อ๋อ
นา
เขา
อ๋อ
เขาอยู่ตรงนู้นฝั่งนู้น
อ๋อเขามีที่อยู่นี่ยายอยู่ตรงไหนยายเห็นตรงไหนเนาะ
จ้า
ยายเห็นตรงนี้
อืม
ไหนยาย
ตรงนี้แหละ
ที่เรียกว่าเขาเรียกอะไรยายที่เขาเห็นน่ะ
เขาเรียกว่าอะไรวะเนาะ
กุมาร
กุมารเนี่ยอู้สวยจน
กุมาร กุมาร
ยายเห็นจ้า
อ๋อ
ใครเห็นก่อนใครเห็นก่อนยายเลยบอก
ไม่ใช่ลูก
ลูก
จ้า
ลูกคน
ลูกของยาย
ลูกคนที่มาอยู่เฝ้านี่แหละ
ที่
เห็น
อืม
อืม เห็นแล้วก็ไปบอกพระบอกหรือไง
เราเก้าโมง
เห็นก็บอกทุกคนเลย
บอกทุกคน
อืม
จ้า
คนมาดู
คนมาดู
ทุกคนก็พากันมาดู
จ้า
จ้า
อ๋อหลังมาดูแล้วก็คือมีคนมาแกะไป
เก้าโมงกว่าๆนี่แหละคน
อืมแกะออกไป
คนเฝ้าก็อยู่แต่ข้างนอกเนาะ
อืม
นั่งอยู่ข้างนอกเนาะหิว
ครับ
จ้ะ
ข้าวก็พากันไปกินข้าวบางคนก็อยู่
อืม
จ้ะ
แล้วก็มาดูอีกทีว่าอ้าวเขาเอาไปแล้ว
อืม
จ้ะ
เขาเอาไปแล้วทำไมเขาถึงได้เอาไปให้พระ อ่า
ไม
เขาเอาฝากไว้
่ คือ ตอนนั้นพระมาดูด้วยนึกว่าพระเอาไปเนาะ
ครับ
พอดีโทรไปหาพระเพราะว่าไม่ได้เอาไป
อืม
อืม
ก็เลยไอ้คนที่เอาเหมือนจะของเข้าแล้วมั้ง
อืม
อืม
ร้องไห้แล้วก็ ตัวสั่นด้วย
อืม
อืม
แล้วก็ให้พระตีหัวให้อย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็เขาก็เดินเนาะป้าก็เดิน เดินไปสามคนเขาก็อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังบอกว่าเออมองมองดูที่ ศาลเจ้าด้วยเด้อเขาว่า
อืมอืม
ก็เลย ไอ้คนเดินหน้าบอกเออนี่ไงก็เลยเห็นอยู่ในศาลเจ้า จ้ะ
อ๋อ
ก็เลยตะโกนบอกทางนี้ทางนี้ก็ออกไปดูว่าเออนี่แหละนี่แหละ
อืมก็คือเขาเอาไปไว้เขาก็เลยเอาไปไว้ที่ศาลเจ้าทีนี้ก็ทางพระก็เอาไปไว้ที่วัด
ก็พระเอาไป จ้ะ จ้ะจ้ะ
เนาะนะครับอ๋อ
จ้ะ
อืม
ว่าให้เอาไปที่วัดไม่ยอมเอาไปอย่างนี้แหละคนเฝ้าก็เฝ้าในข้างนอกอ่ะคนออกมาทางนี้ทางนี้เนาะ
อืม
อืม
เพราะป่ามันโล่งไง
อืม
แค่นี้แหละ
แค่นี้
จ้ะยีมาปรับคุณยายเต้
ชื่อ เนี่ย
คุณยายละไม
คุณยายละไหม
คุณ คุณยายละไมนามสกุลอะไรเนี่ย
ใจดี
สุดสายด
สุดีใสดี
จ้ะ
จ้า
อืม
อายุเท่าไรแล้ว
ยายอายุประมาณปรับ
แปดเอ็ดแล้ว
แปดสิบเจ็ด
อ๋อ
เป็ดหนึ่งเป็ด
ฝั่งฝั่งโน้นก็น่าจะขึ้นเก่าตรงนี้ก็จะเป็นใหม่
ผมว่าน่าจะเป็นที่พระที่ที่ตรงนี้ที่เขาว่าเจอพระน่ะ
อืม อืม
พระ น้ำโพงเออเจอกุมารทอง
เจอกุมารทอง
ครับเจอกุมารทองในโพรง
อันนี้เป็นจอมปลวกที่ขึ้นมาใหม่นะแต่ไม่ไม่ ไม่รู้ตรงไหน
จ้า
นี่บอกคุณยายนี่บอกคุณยายละไม
แปดสิบเอ็ดปีแล้ว
จ้
จ้า
คุณยาย
า
คุณยาย
ละไม
คุณยายละไม
ละไม
ละไมละไม
ละไมละไม
ละไมนามสกุลยังเกาะ
สุขใจดี
สุขใสดีอายุแปดสิบเอ็ดปี
จ้า
บ้านเลขที่
หนึ่งทับหนึ่ง
หนึ่งทับหนึ่งหมู่เท่าไหร่ยาย
จ้า หมู่สอง
บ้านลำดวนเรานี่เนาะ
จ้า
บ้านลำดวนทม
จ้า
อ๋อ
อำเภอมันขึ้นอำเภออะไรที่ตรงนี้
อำเภอปราสาทจ้ะ
อำเภอปราสาท
อ๋อขึ้นอำเภอปราสาท
จ้า
จ้า
ครับผมจังหวัดสุรินทร์ครับ
ตรงนั้นใช่ไหม
จ้า
อืมนี่นะครับเห็นรูรูที่เอาเอาจากตรงนี้เนาะเอาจากตรงนี้เนาะยายเนาะ
จ้าจ้าจ้ามาเกะ
จ้า
ตรงโพรงนี่เลย
เห็นที่แกะเลยเนาะ
จ้า
อืมเขาบอกว่าจะมีกี่องค์ยายอยู่ตรงนี้
อืม
เฮ้ยยาย
ยายเขาเห็นสององค์เพราะว่า
อ๋อ
ยายยายมองเห็นว่าเห็นสององค์
เห็นสององค์
จ้ะอยู่ข้างใน
เดี๋ยว อยู่ข้างในเนี่ย
อยู่ข้างๆกันนั่นแหละ
อ๋ออยู่ข้างๆตรงนี้ยังมียังมีอีกสององค์ใช่ไหมยาย
จ้า
แต่มองไม่เห็นอ่ะเนาะ
อ๋อ
แล้วแต่บุญตา
แล้วแต่บุญตา
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยว
ถ่ายใจนั่นหน่อย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาให้อีกเนาะ
ไม่รู้
แต่ก็เกิดยาของกินเลยป้า
นี่แต่กินน้องเก็บบนเอ๊ะ
เอาสิเด้งเอาสิลือเนาะ
จ้าเอากี่โมงนะยาย
จ้ะ
นี่แต่กินน้องเก็บบนเอ๊ะ
ราเก็บโมเก
สันคงกินเนี่ย
มิซาลพงกีโมเกโต
อ๋อกี่โมงให้เป็นเช้า
จ้า
งวดที่แล้วถูกเยอะเลย
เยอะเลย
จ้าไปเยอะ
โอ
เขายังไม่จ่าย
้
ยังไม่จ่าย
เจ้ามือจนไม่มีเงินให้เลย
จ้า
อืม
เลยเชิญ ใช่จำพวกมูลเนาะ
ต้องเตือนด้วยยาย
ไปยายเราไปทางไหนดีกลับทางไหนดียาย
ทางนี้ก็ได้
ทางนี้เลย
ฮะ
แล้วทางนี้ก็ออกได้เหรอยาย
ตรงนี้ก็ทะลุได้เหรอ
ได้
ไปทางไหน
ได้
อ่ะไปทางไหนก็ได้ไป
ก็ได้ให้แต่ยายพาไปไปดู
ให้แต่ยายพาไป
ยายยายละไม
งับแทงจุดตรอย
ไหนยายลองกินดูสิ
ไม่วิเจยายมันเกิด
เคยจัดการ
เออยายทำอะไรโอ้กินอย่างนี้เลย
จ้า
อ้าว งับ โอ้โหตำเสร็จแล้ว
แล้ว
ว้าวว้ายเป็นตาแซ่บแท้ยาย แซ่บคักหลายเทงับงับว้ายยายเอ้ย <laughs> โอ้ยแซ่บคักแซ่บคัก <laughs> เสียงหัวเราะยายว้ายอีกแล้วครั้งที่สามสี่ สี่สี่สี่ <laughs> โอ้ย